บอสนกพงศกรได้ออกมาเว้าถึงเรื่องราวกำลังกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้ นั่นก็คือหลังจากที่เพิ่นได้โพสต์นะคะ ข้อความลงไปบนเฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆตามมาที่หลายๆคนกำลังเกิดความบ่เข้าใจนะคะ ระหว่างแฟนคลับ FC นะคะ ทั้งสองกำสองฝ่ายที่กำลังกลายเป็นประเด็นอยู่ในช่วงนี้ แล้วบอสนกก็เลยได้ออกมาเว้าถึงแม่ๆทั้งสองกำนั่นแหละพี่น้องคะที่ติดตามอ๊ะอายสกุณาพรบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ FC ของหมอลำเสียงวิหกนะคะ ซึ่งทั้งสองกำสองฝ่ายก็เป็นคนที่บอสนกพงศกรเพิ่นเคารพนับถือมื้อนี้บอสนกก็เลยได้ออกมาเว้า อยากให้หันหน้าเข้าหากันพี่น้องบ่อยากให้แม่ๆของแฟนคลับของอ๊ะอายสกุณาพรต้องมาหมางใจกัน ต้องมาบ่เข้าใจกัน อยากให้หันหน้าเข้าหากันคุยกันนะคะสำหรับบอสนกพงศกร ผู้ชายที่มีแต่พลังบวกในโตนะคะ พี่น้องอยากให้พี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นเว้าพี่น้องคะเกี่ยวกับประเด็นนี้อยากให้แม่ๆทั้งสองกำนะได้มีโอกาสคุยกัน ปรับความเข้าใจกันนะคะ บางเทื่ออาจสิเป็นเรื่องราวที่บ่เข้าใจกันซื่อๆก็ได้นะคะ พี่น้องแล้วสำหรับบอสนกเองนะคะ บอกเลยว่าเพิ่นเป็นคนที่มีความคิดที่แบบเป็นกลางมากจะสิว่าความคิดบอสนกพงศกรเป็นกลางมากบ่สาดเสียเทเสียให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การที่บ่เข้าใจกันมันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องคะแล้วมื้อนี้ขออนุญาตไปยังเพจของแม่ต๊อกสายไหมนะคะเพิ่นได้เอาบางช่วงที่บอสนกพงศกร เพิ่นได้เว้านะคะ ได้เอามาตัดลงแล้วก็เอามาให้พี่น้องได้รับฟังนำเกี่ยวกับประเด็นนี้ที่บอสนกพงศกรเพิ่นได้เว้านะคะ ขออนุญาตแม่ต๊อกด้วยนะคะ ขณะที่บอสนกกำลังแต่งหน้านะคะเพิ่นก็ได้เว้ากับเรื่องนี้ <coughs> ขณะที่บอสนกพงศกรกำลังนั่งแต่งหน้านะคะ เพิ่นก็ได้เว้าถึงประเด็นนี้นะคะ พี่น้องมาฟังจากปากของบอสนกพงศกรค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ พี่น้อง
เรื่องที่โพสต์เมื่อนี้นั่นแหละที่โพสต์เนี่ยคือเป็นความหวังดีแล้วก็ความจริงใจ เพราะนกไม่ได้มีปัญหาหรือว่า รู้สึกไม่ได้โอเคมากนะครับ ที่โพสต์เนี่ยคือไม่ได้อะไรเลย แค่อยากแบบว่า อยากพูดตรงๆว่าอยากให้มีคนทะเลาะกัน เพราะว่าคนกลางคนที่อยู่กลาง เช่นลูกสาวเขาลำบากใจ
ค่ะ
แม่เขาว่าอยากให้พ่อให้แม่เขาผิดกันเพราะฉะนั้นเราก็ฝากถึง
พ่อแม่
ห้ามด่าห้ามเม้นแรงนะครับ พูดถึงว่าห้ามด่า พ่อฮักแม่ฮัก นะครับ มันเป็นเรื่อง ความเข้าใจผิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นกไม่รู้เรื่องหรอก แต่ว่านกรู้แต่ น่าจะมีปัญหา เพราะว่าเห็น แบบว่ามีการโพสต์ แบบ feel ดามงดราม่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโพสต์ที่เราโพสต์ไปมันไม่ใช่การแบบ สอนหรืออะไรนะครับ เป็นการแบบ เป็นการบอกกันด้วยหัวใจนี่แหละเขาก็อยากให้
ค่ะ
คนที่ฮักลูกเขาแมนแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
แมนอยากให้มาเบิ่งหมอลำแบบมีความสุข
แมน
แมน
เขาเบิ่งหมอลำ
เบิ่งแบบมีความสุขแหม
เขามาเบิ่งหมอลำ
ฉันต้องไปกุญแจไปเอาไฟก่อนรอแป๊บนึง
โอเค
ฉันไม่ไหวฉันศูนย์ อย่าเพิ่งเล่านะหยุด หยุดอย่าเพิ่งเล่าจะฟังด้วย
พี่ได้ฟังด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้
พี่วิวก็ยังรู้เรื่องน้ำนี่เด็ก
ค่ะ
บ่มีผู้ใดอยากให้คนผิดกันเด้พี่น้องเนาะ โดยเฉพาะ พี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับ มีอยู่บอกผู้ใดอยากเห็นคนทะเลาะกัน เวลาเราเห็นคนมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรเงี้ย เราสามารถให้กำลังใจได้นะ แต่ต้องไม่ บ่ต้องไปกล่าวถึงบ่ต้องไปด่าบ่ต้องไปเว้นด่าตืมนั่นนี่นู่นนะครับ แต่เราสามารถออกความคิดเห็นได้ ความพอดีบางคนแบบเม่นแรงจนเกินไปนะมี่นะครับ แต่เราคิดว่า ทั้งสองฝ่ายนะครับ ตอนเนี้ย ทั้งสองฝ่ายที่แบบมีปัญหากันก็เป็นผู้ใหญ่ที่ พ่อจ๋าเองก็ให้ความเคารพทั้งสองฝ่ายเหมือนกัน
ค่ะ
อีหลาค่ะให้ความเคารพทั้งสองฝ่ายคือกันมิฉะนั้นคือ อยากให้หันหน้าคุยกัน ต่อให้มันไม่สนิทใจเหมือนเดิม แต่ถ้าเราให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสซึ่งกันและกัน ให้โอกาสได้เว้าให้โอกาสได้ ให้โอกาสได้ ปรับความเข้าใจหันหน้าเข้าหากันนกเชื่อว่าเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นมากกว่าเรื่องที่ไม่ดี
ค่ะ
ถ้าเราจะสาดเสียสาดเทกันนะครับ บางที่มายากเป็นเรื่องเขาจะผิดหรือเปล่าก็ต้องอธิบายกันนะครับ แต่ไม่อยากให้ทะเลาะหรือมีปัญหาเป็นการโพสต์กันแนะกันแหนกันไปมา
ในช่วงนี้ซึ่งบอสนกพงศกรเองเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคือบ่อยากให้แม่ๆทั้งสองกำสองฝ่ายมีปัญหากันอยากให้หันหน้าคุยกัน เพราะว่าคนที่ลำบากใจก็คือคนอยู่ตรงกลางนั่นก็คือลูกสาวของแม่ๆนั่นเองนะคะ ซึ่งยายสิทธิ์เข้าใจคือกันว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นการบ่เข้าใจกันซื่อๆดอกยายสิทธิ์ว่าอาจสิเป็นเรื่องราวที่บางเรื่องอีกฝั่งหนึ่งบ่เข้าใจในจุดประสงค์ที่อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นได้เฮ็ดนั่นแหมพี่น้องคะเรื่องนี้สามารถคุยกันได้ แล้วถ้าเฮาฮักโตอีหลาอีหลี ฮักในตัวศิลปินที่เฮาซัพพอร์ตสนับสนุนมาโดยตลอดเฮาสามารถคุยกันได้พี่น้อง หันหน้าเข้าหันหากัน เพราะจั่งใดแล้วเฮาก็ต้องเดินทางสายเดียวกัน ไปนำกัน ไปเบิ่งลูกสาวไปไสมาไสไปนำกันไปเบิ่งหมอลำเสียงวิหก ไปให้กำลังใจพ่อจ๋าลูกจ๋าคือเก่า มันสิได้เห็นกัน เพราะว่าโลกเฮานี่มันแคบคักพี่น้องคะ อยู่กันให้มีความสุขเถอะอยากให้พี่น้องไปเบิ่งหมอลำแบบมีความสุข แล้วสิ่งหลักๆเลยยายสิเชื่อมั่นว่า ความฮักความให้อภัยกันนี่แหละ เป็นบุญใหญ่มหาศาล ซึ่งยายสิทธิ์กะได้ยินบอสนกมาเว้ามาคือกันพี่น้องคะว่าการให้อภัย เป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นมหาบุญเป็นมหาบุญกุศลเลยนะคะ พี่น้อง เรื่องนี้อยากฝากไปถึงแม่ๆแฟนคลับ FC นะคะ คนที่ฮักในตัวของสกุณาพรฮักในหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร หันหน้า ย่อมถอยคนละก้าวแล้วหันหน้าเข้าคุยกันบ่เข้าใจกันหม้องใด ดีกว่าเฮาสิมาเม้นหรือว่ามา สาดเสียเทเสียให้กันพี่น้อง มันสิบ่มีความสุข อยากให้แฟนคลับ FC ของอีหล่า ให้เป็น แบบอย่างหรือว่าเป็น FC ตัวอย่างอยากให้เพิ่นเบิ่งไว้ว่า FC ของน้องอาอายสกุณาพรมีแต่คนเป็นตาฮักมีแต่คนเป็นตาแพงมีแต่คนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฮักใคร่กันสามัคคีกลมเกลียวกันนะคะ พี่น้องฝากถึงแม่ๆนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ อันใดที่พ่อ มาลุ่มมารวยหรือว่าพ่อ อภัยให้กันกะอภัยเถอะค่ะ หันหน้าคุยกัน ไปม่วนหน้าฮ้านนำกัน ไปหาลูกสาวนำกัน แล้วความสุขนะคะ มันก็สิเกิดขึ้นกับใจเฮาล่ะกะ กับน้องอาอายนำ สำหรับอาอายสกุณาพรนะคะ ได้ยินพ่อจ๋าเพิ่นบอกว่าอีหลาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากนะพี่น้อง เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดหลาย ถ้าเฮาฮัก สกุณาพรกะ อยากให้ ฮักกันกลมเกลียวกันปองดองกันนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ ฝากถึงแฟนคลับ FC นะคะกะทั้งสองกับสองฝ่ายนั่นแหละพี่น้องคะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะว่ายังไงแล้วเราก็รัก ในศิลปินคนเดียวกันนะคะ ฝากแม่ๆแฟนคลับ FC สุผู้สุคนค่ะส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ